เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานกว่า สิบ ปีเลยทีเดียวจนหลายคนลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีกับเขาสักที ล่าสุดวันนี้ สิบสาม กันยายน แดนวรเวชได้มีการโพสต์ภาพหวานกับแฟนสาวแพทตี้อังศุมาลิน พร้อมกับแหวนขอแต่งงานลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเขียนข้อความว่าแค่ใจหนึ่งใจที่เรียกว่าเธอ ก็เพียงพอแล้วหัวใจ You're my one my only my last ขณะที่ฝ่ายหญิงก็โพสต์ภาพเดียวกันและเขียนข้อความว่าถึงวันนี้แล้วเหรอเนี่ยแฮชแท็กแต่งค่ะท่ามกลางเพื่อนดาราแฟนคลับมาร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่อาทิ ดีใจด้วยนะอังอัง ยินดีด้วยนะคะ congrats ค่ะกรี๊ดยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะคะพี่แดนน้องแพท สำหรับเส้นทางความรักของทั้งคู่ก็ไม่ง่ายเลยทีเดียวกว่าจะคบหาดูใจกันมาถึงกว่า สิบ ปี ซึ่งทั้งคู่เคยควงคู่มาเปิดใจโดยเผยว่าจริงๆเราเจอกันที่กองถ่ายเราเล่นซีรีส์ด้วยกัน เราเจอน้องครั้งแรกก็รู้สึกว่าทำไมผู้หญิงคนนี้น่ารักจัง ก็เลยรู้สึกชอบ ส่วนของแพตตี้ตอนแรกบอกเลยว่าไม่เคยคิดอะไรเลย เพราะเราก็ไปทำงานแล้วพี่แดนเหมือนเพื่อนร่วมงานปกติ แล้วก็เหมือนพี่ชายคนหนึ่งตอนนั้นจะสนิทกับพี่เต๋อแล้วก็พี่แจ็คมากกว่า เพราะเหมือนเราเพิ่งถ่ายภาพยนตร์อีกเรื่องมา เจอกันก็คุยกันเยอะหน่อย แต่หลักๆก็ไม่ได้คุยกับพี่แดนสักเท่าไหร่ ตอนที่อยู่ในกองถ่าย ส่วนหนุ่มแดนก็บอกว่าเราก็เลยไปหาเบอร์น้องจากช่างแต่งหน้าในกองถ่าย เพราะถ้าขอจากเพื่อนๆพี่ๆเขาก็จะโดนแซวได้ เราก็เลยไปเข้ากับพี่ช่างแต่งหน้า ก็เลยถามพี่ๆเขาว่ามีเบอร์น้องแพตตี้ไหม โดยสาวแพตตี้ระบุว่าพี่เขาเริ่มจีบเราด้วยการโทรมาหา แล้วตอนนั้นหนูก็อยู่ในห้องพระ ก็คุยแค่ฮัลโหลยิ้ม แล้วก็ตกใจทำอะไรไม่ถูก เพราะว่าพี่แดนมาตรงประเด็นเลย เขาก็ถามเราว่ามีคนคุยหรือเปล่า เราก็อ้ำอึ้งตอบไปว่าคุยกันไปก่อนก็ได้ ช่วงนั้นน่าจะอยู่ในช่วงใกล้ปิดกล้องแล้ว ถามว่าคุยกันนานไหม ที่จะตกลงคบกันจริงๆก็นานค่ะ ใช้เวลาประมาณนึงเลย ที่เราเองก็ดูพี่เขาว่าเป็นคนยังไง เพราะมีหลายคนเตือนเราเยอะพอสมควร แต่ก็ไม่ได้บอกอะไร เราเองก็ไม่ได้ปิดโอกาสพี่เขาซะทีเดียว ขณะที่หนุ่มแดนก็เคยระบุว่าตอนนี้คบกันมา สิบ ปี เรื่องของการแต่งงาน จริงๆตัวผมอยากให้มันชัวร์ก่อน คือผมไม่อยากรักๆเลิกๆ คือผมมั่นใจในตัวน้องมากๆ ตอนนี้แค่ตัดสินใจว่าเราทั้งสองคนจะทะเลาะกันน้อยที่สุด หรือเรื่องที่ทะเลาะกันมันต้องเบาที่สุด ขณะที่แพตตี้ก็บอกว่าตลอดระยะเวลาที่คบกันมา มองตาก็ค่อนข้างจะรู้ใจ อย่างที่บอกว่าตลอดระยะเวลาที่เราคบกันมีเหตุการณ์อะไร หนูจะเป็นคนพูดก่อนเสมอ เอาเป็นว่าทาง TOP DARA ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วย และก็ขออวยพรล่วงหน้า ให้ทั้งคู่มีความสุขกับชีวิตหลังแต่งงานนะครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara ด้วยนะคะ
My